เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับกีฬาซีเกมส์ 2023 ที่ประเทศเขมร ซึ่งข่าวล่าสุดนะครับบอลชายเขมรพ่ายแพ้ อินโดนีเซีย 1-2 กระเด็นตกรอบแรกซีเกมส์ 2023 เจ้าภาพเขมรตกรอบแรก ฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา วันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2566 เป็นการแข่งขันนัดที่ 4 รอบแบ่งกลุ่ม A ที่โอลิมปิกสเตเดียม เจ้าภาพกัมพูชาพบกับอินโดนีเซีย กัมพูชาภายใต้การคุมทีมของเคซึเกะ ฮอนดะ นัดที่แล้วพ่ายแพ้ให้กับเมียนมาแบบสุดช็อก 0-2 ทำให้สถานการณ์ของพวกเขานั้นก่อนเกมจะเริ่มคือต้องเอาชนะอินโดนีเซียให้ได้สถานเดียว และต้องลุ้นให้เมียนมาแพ้ฟิลิปปินส์ ปรากฏว่ากลายเป็นว่าอินโดนีเซียที่ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม ออกนำไปก่อน 1-0 จากลูกยิงของไตตานอากุงในนาทีที่ 9 แต่เจ้าถิ่นไม่ยอมพ่ายแพ้อย่างง่ายๆ มาได้ประตูตามตีเสมอ 1-1 จากสินโสวันนาคารา ในนาทีที่ 45+2 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังถึงแม้ว่ากัมพูชาจะโหมบุกอย่างหนักตั้งแต่เริ่มต้น แต่กลายเป็นว่าอินโดนีเซียที่มาได้ประตูขึ้นนำอีกเป็น 2-1 ในนาทีที่ 52 จากการยิงของเบคแฮมปูตรา ช่วงเวลาที่เหลือทีมเจ้าภาพพยายามเปิดเกมรุกอย่างหนักเพื่อทวงคืนประตู แต่จังหวะสุดท้ายพลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายหลายครั้ง หมดเวลาการแข่งขัน 90 นาที กัมพูชาพ่ายแพ้ให้กับอินโดนีเซีย 1-2 ส่งผลให้ทีมเจ้าภาพกระเด็นตกรอบด้วยผลงานชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 4 คะแนนจาก 4 นัด จบอันดับที่ 3 ของกลุ่ม ส่วนอินโดนีเซียชนะ 4 เกมรวด มี 12 แต้ม เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม A ส่วนผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่ง เมียนมาที่ต้องเหลือผู้เล่น 10 คนในท้ายเกม เบียดเอาชนะฟิลิปปินส์ไปแบบ ปุดหวิด 1-0 เข้ารอบตามอินโดนีเซียด้วยการเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม โดยภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าคราวหน้าซื้อตัวทีมชาติบราซิลยกทีมไม่งั้นน่ะก็จัดแข่งกุนขแมร์บอล คอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาจริงๆนะเขาน่ะไม่เคยผ่านเข้ารอบแรกมาโดยตลอดคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์ว่ารอบแรกเลยเหรอพี่ คอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์ว่าทีนี้น่ะก็ไม่ต้องเจอเวียดกับไทยแล้วน่ะ และก็ไม่ต้องเจอใครอีกเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์ว่า go home โอเคคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์ว่าสงสารฮอนดะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีที่ไม่กุนขแมใส่อินโดนะคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสู้ๆครับเขมรฝันให้ไกลไปให้พ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่เป็นไรครับสู้ต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโคตรสนุกเลยงับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าลืมเช่าต่างชาติมาเปล่านะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยินดีต้อนรับกลับมาทำงานต่อเด้ออุตส่าห์นะให้ลาไปเป็นอาทิตย์ดันมาโผล่ซีเกมกันเฉยทิ้งงานไทยกันเลยนะ งานเขาเร่งอยู่นะขนปูนคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโกงไม่ได้ไงฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขนาดเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มไม่แข็งนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเสียดายน่ะเต็งแชมป์ไม่มาตามนัดทั้งที่เล่นดีอยู่มากๆดูด้วยหางตานึกว่าญี่ปุ่นเลยนะคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสงสารฮอนดาชิบหายสั่งอะไรไปน่ะไม่ได้ดังใจสักอย่างดูได้จากอากัปกิริยาคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขออนุญาตขำนะครับหัวเราะดังๆไป คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขมรน่ะไม่อยากเจอไทยและเวียดนามเรียบร้อยไม่เจอจริงๆด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวก็มีกฎกลุ่ม A เข้ารอบ3ทีมที่3น่ะไม่ต้องแข่งตัดเชือกไปรอชิงเหรียญทองเลยผมอ่านเจอในกำแพงนครวัด คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรทำเต็มที่แล้วนะ จัดไก่อ่อนไว้น่ะในสายเพื่อให้ตัวเองเข้ารอบ #แพ้ภัยตัวเองนั่นแหละคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เรายังตามกัมพูชาอยู่หลายก้าวคนไทยต้องยอมรับความจริงให้ได้ครับเรื่องมโนหลงตัวเองชมตัวเองสร้างภาพลวงตาขี้โม้ เรายังตามหลังอีกเยอะแต่เชื่อว่าทางสมาคมและภาคประชาชนคงไม่อยากจะพัฒนาต่อยอดแน่นอนน่ะให้กัมพูชาเหนือกว่าได้เลย ทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับเกี่ยวกับเกมที่เขมรนั้นตกรอบฟุตบอลชายหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยทุกคนครับมีเรื่องให้น่าติดตามกันอีกแล้วสำหรับซีเกมส์ 2023 ที่ประเทศกัมพูชาซึ่งล่าสุดนะครับนักไตรกีฬาฝรั่งเศสแฉกัมพูชาโดนเบี้ยวค่าตัวเหตุชวดทองซีเกม นักกีฬาฝรั่งเศสที่กัมพูชาจ้างมาแข่งไตรกีฬาซีเกมโดนเบี้ยวค่าตัวเพราะไม่ได้เหรียญทอง มีประเด็นดราม่าขึ้นมาเกิดขึ้นระหว่างซีเกม 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเป็นการแข่งขันไตรกีฬาตั้งแต่เมื่อ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ด้วยประเด็นดังกล่าวนั้น เกิดขึ้นในการแข่งขันประเภทชายซึ่งทางเจ้าภาพกัมพูชาส่งไมเคิลโชมอนนักไตรกีฬาชาวฝรั่งเศสลงชิงชัยและผลปรากฏว่าจบอันดับที่ 2 ของรายการนี้ได้เพียงเหรียญเงิน โดยแพ้ให้กับเวียดนามไป 4 วินาที ซึ่งมีรายงานว่าเจ้าตัวไปเปิดใจผ่านสื่ออ้างว่าถูกกัมพูชาจ้างมาแข่งขันในรายการนี้ แต่ไม่ได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงกันไว้ เพียงเพราะเจ้าตัวนั้นไม่สามารถทำเหรียญทองให้กับนักกีฬากัมพูชาได้ ซึ่งชาวเน็ตต่างมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริง จะมีนักกีฬาที่เป็นแบบนี้อยู่อีกกี่คน ทำให้ชาวเน็ตไทยต่างก็แสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้เยอะมากๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าการจ้างนักกีฬาต่างชาติ เท่ากับพวกคุณน่ะกำลังดูถูกชนชาติตัวเองอยู่นะครับ ผมคิดว่าถ้าค้นหาเก็บตัวดีๆทำไมถึงจะพัฒนาหานักกีฬาเก่งๆในประเทศตัวเองไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอยากรู้จังว่าเจ้าบ้านกัมพูชาจ้างนักกีฬาต่างชาติทั้งหมดกี่คน ประเภทกีฬาอะไรบ้างคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสงสารนักกีฬาในประเทศตัวเองบ้างไหมผู้นำประเทศคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้ามองในแง่ดีคือเราได้เจอกับคู่แข่งที่เก่งขึ้นเพื่อหาประสบการณ์และเตรียมตัวแข่งเอเชียนเกมและโอลิมปิกคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ได้จัดทั้งทีแทนที่จะให้นักกีฬาที่เป็นคนเขมรจริงๆได้รับโอกาสนี้แต่ดันอยากได้หน้าไปจ้างต่างชาติมาแข่งแทนสงสารนักกีฬาเขมรจังเลยคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคบใครไม่คบคบขแม คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคณะกรรมการมนตรีซีเกมคงยังสบายสบายดีอยู่กีฬาแห่งความแตกแยกของชาวอาเซียนที่แท้จริงเปิดการแข่งขันชิงรางวัลเลยดีกว่าใครๆก็สมัครลงแข่งได้คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า หมดสภาพเขมรกลัวไม่ได้เหรียญทองจ้างต่างชาติผมว่านักกีฬาเขมรบางคนก็เก่งนะครับแต่รัฐน่ะไม่ยอมให้พวกเขาพัฒนาตัวเองคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตอนนี้ผมรู้สึกเห็นใจนักกีฬากัมพูชาแล้วล่ะ เตรียมตัวมาอย่างดีแต่ไม่มีโอกาสลงแข่งคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเข้าใจครับที่เขมรน่ะอยากมีโอกาสสักครั้งกับการเป็นเจ้าเหรียญทองของซีเกมแต่การจ้างนักกีฬาต่างชาติชาติอื่นมาแข่งน่ะหรือโอนสัญชาติกัมพูชาให้กับนักกีฬาชาติอื่นมาแข่งให้แล้วถ้าปีถัดไปเขมรได้เหรียญรั้งตำแหน่งบ๊วยสุดในอาเซียนล่ะแบบนี้ไม่อายกว่าหรอครับจริงๆแล้วนะจุดประสงค์ของกีฬาก็ควรจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนานักกีฬาของชาติตัวเองให้มีคุณภาพมีมาตรฐานมีการพัฒนาที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกในทุกๆปี การแข่งขันในระดับอาเซียนก็น่าจะมีการกำหนดด้วยนะครับว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมนั้นห้ามมิให้มีนักกีฬาชาติอื่นมาแข่งแทนหรือนักกีฬาโอนสัญชาติมาแข่งแทนไม่เกิน 10% หรือ 15% เช่นนี้เป็นต้น ทั้งนี้น่ะเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาในอาเซียนให้มีคุณภาพมีมาตรฐานมีศักยภาพเทียบเท่ากับฝั่งยุโรปหรืออเมริกา คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขาจะจ้างใคร ไทยน่ะเราอย่าไปสนใจขอเพียงไทยเราเอาคนไทยเล่นแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของกีฬาคนในชาติเราได้ออกกำลังกายดีที่สุดเอาเงินที่จ้างมาสร้างเด็กแล้วจะภูมิใจ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับและเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นั้นแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเกี่ยวกับซีเกมส์ 2023 และสามารถส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยทุกคนครับความคืบหน้าล่าสุดไม่มีพลิกทีมชบาแก้วอัดเขมร3-0 เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มชนเมียนมา ทีมชาติไทยอัดกัมพูชา3-0 ลิวรอบรองชนะเลิศซีเกม 9 พฤษภาคม 2566 เวลา 20 นาฬิกา ณ Smart RSN Stadium การแข่งขันฟุตบอลหญิงซีเกมนัดที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม B ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามพบกับกัมพูชา สถานการณ์ 2 เกมแรกชบาแก้วชนะมา 2 เกมรวดเช่นเดียวกันกับกัมพูชาและทั้ง2ทีมต่างผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศอย่างแน่นอนแล้วเกมนี้นฤพลแก่นสนโรเตชั่นแทบยกชุดโดยฝากความหวังไว้ในเกมรุกที่ ภัทรนันท์อุปชัย ณัฐวดี ปร่ำนาคและพลอยชมพูสมนึก เริ่มเกมมาไทยบุกอย่างหนักนาทีที่ 23 ก็มาได้ประตูออกนำได้จากลูกเตะมุมที่เล่นสั้นก่อนที่พิชยธิดามโนวังจะเปิดให้ปริชาติทองรองได้โมงคนเดียวโล่งๆเข้าไปให้ชบาแก้วนำก่อน1-0 ทดเจ็บชบาแก้วมาได้ประตูเพิ่มจากจังหวะที่ภัทรนันท์อุปชัย หลุดมาทางขวาก่อนเปิดให้กับ นวลอนงหมื่นศรีได้ชาร์จบอลจ่อๆเข้าไปให้สกอร์ห่างเป็น2-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังชบาแก้วยังครองเกมได้อย่างเหนือกว่าและช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นก็มาได้ประตูปิดท้ายจากการยิงด้วยซ้ายของ จิราพรมงคลดีชนะกัมพูชาไป3-0 พร้อมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม โปรแกรมนัดต่อไปจะเป็นฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศพบกับเมียนมารองแชมป์กลุ่ม A ที่สนาม RSN Stadium ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน T-Sport 7 ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกคอมเมนต์ว่า ทีมแห่งความหวังเลย เล่นเป็นทีมวิ่งทุกคน เจาะตามช่องกำลังดี ขาดแค่การเปิดบอลอย่างไม่แม่น ปรับนิดๆ ไปบอลโลกอีกครั้งได้แน่ๆ ชื่นชม คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าสู้ๆนะคะ เอาใจช่วยเต็มร้อยเลยค่ะ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเสียบอลง่ายไปหน่อยนะ สู้ต่อไป คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า วันนี้แค่ซ้อมใหญ่ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าสะใจเก่งมากๆ สาวๆ ฮิฮิคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าสุดยอดมากสาวไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าชอบเด็กไทยชุดนี้ ประตูนำแล้วก็ยังทุ่มเทเพื่อทำประตูเพิ่ม สำคัญหลายๆคนน่ะอายุอย่างน้อย เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยไปได้อีกนาน คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า อันนี้แพ้แบบภาคภูมิใจ ไม่ใช่ไปเอาคนอื่นชาติอื่นมาเล่นแทนชาติตัวเองนะ แบบนี้ถึงได้ทองน่ะภูมิใจไหมล่ะ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า เยี่ยมมากสุดยอดเลย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าสู้กันต่อไปไทยแลนด์เป็นกำลังใจให้นักกีฬา คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า มี Thailand go home ไหมล่ะ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าไทยน่ะเล่นบอลสวยมาก คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเวียดนามรอบต่อไปน่ะช่วยจัดให้เหม็นหน่อย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าตกลงที่ได้เหรียญผ่านมานั่นน่ะ กีฬาพื้นบ้านทั้งนั้นเหรอ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคืบหน้านะครับ และความน่ายินดีของชาวไทยที่จะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ